โอ้ยอิ่มแล้วว่าสิเล่มมันหมดบ่หมดนะ เขามีฝีมือ ประสบการณ์นะท่านนะ ไป เดี๋ยวจะพาลงแล้วป้าวัน เอาแค่นี้พอหอมปากหอมคอ Thank you so much Lane. Thank you for coming. Thank you everyone. โดนปรับถือว่าเก่ง ได้ประสบการณ์สบายบ่เอาดอกเด้อประสบการณ์แนวนี้ป้าวันจ๋า เขาจำกัด 120 ทางนี้เหรียญ อยู่ทางนี้ 9,000 กว่าน้องฮักแพง หมายถึง ถ้าคุยโทรศัพท์แล้วเขาจับได้นะ 9,000 กว่าเกือบหมื่นหมื่นหมื่นนี่ก็ประมาณเงิน1,000 ออยโล แต่ก็ถืออิหยังก็ถืออิหยังก็ที่น้องฮักแพงบอกว่าหั่นไอ้สองงู ร้องเพลงไหมวันนี้ ร้องทุกวันค่ะป้าวันขา ไม่ร้องไม่ได้หรอกน้องฮักแพงนอนไม่หลับ กับพ่อราม ใช่ไหมน้องฮักแพง ต้องร้อง ต้องร้องกล่อมน้องฮักแพงกับพ่อรามนอน ขาประจำต้องเข้ามาตลอด ขอค่อยทางค่ะ ตอนเนี้ยเหรอน้องฮักแพง โอ้ยแกจะเปล่าอะไร เสียงสดๆมาใครดีไหม แหนนี่แหนเข่าติดมือนี่ ลงจากหนีก่อนค่ะ โอเค โอเค น้องฮักแพง เดี๋ยวจะเจอน้องฮักแพงน่ะ พี่ร้องให้เลย คอยทางที่นางรองกับพ่อราม แล้วก็พ่อรามชอบเพลงคิดฮอด คิดฮอดทุกคน ร้อง ร้องทั้งวัน ทำไมไม่เห็นอะ ร้องทุกวันทำไมป้าวัน เออ ทำไมไม่เห็นหนูล่ะ หนูก็ร้องทุกวันนะไม่เชื่อถามน้องฮักแพงดูสิ น้องฮักแพงมาเฝ้าหนูจนตั้งแต่เปิดเวทีจนปิดเวทีน้องฮักแพงน่ะ ไปไปไป เอา40 นาทีกับพ่อจ้ะ Thank you Len Thank you so much for coming my friend Happy New Year ขอบคุณขอบคุณป้าวัน ขอบคุณน้องฮักแพง ขอบคุณลานสีบาน ขอบคุณพ่อราม ขอบคุณไอ้ไก่ปืน ขอบคุณเบา เบาคำหน่อยมักมวน ขอบคุณน้องบัว ขอบคุณ เบดีขอบคุณน้องโก มีไผอีกหลานสีบานที่ว่าท่านเบา ตั้งอันนั่งกินเขาแล้วมันติดแขวไหม ตั้งเวทีตั้ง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  โอ้ให้ขึ้นตะวันเลยเหรอป้าวัน ยายไพไปไหนทำไมไม่เห็นยายไพเลย เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงถ้างั้นนะป้าวันครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวตั้งเดี๋ยวขึ้น ตอนนี้17 17 20 20ขึ้น10 18 นาฬิกา เดี๋ยวขึ้น โอเคเนาะยกมือขึ้น bye bye เลยจ้า bye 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 ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ40 นาที